ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมาเข้าไปดู Twitch แล้วปรากฏว่าเจอสตรีมเมอร์ฝรั่งชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ เขากำลังทำทดลองเรื่องของว่าที่ฟาร์มที่ไหนดีเป็นการอัปเดตไกด์อัปเดตอะไรของเขาแล้วนะครับ หาข้อมูลนะหาข้อมูลประมาณนี้จังหวะที่ผมเข้าไปเจอพอดี ก็เลยผมก็นั่งดูแล้วผมก็เลยเอามาย่อยให้คุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้ดูปุ๊บผมก็เข้าไปลองทดลองไปลองดูลองเล่นว่าตรงไหนมันเหมาะกับใครอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ตรงไหนเป็นจุดที่ดีที่สุดเราลองไปฟาร์มแล้วมันจริงไหมอะไรอย่างนี้ก็ย่อยเป็นข้อมูลมาให้ผู้ชมดูนะว่าแล้วเดี๋ยวก็ไปรับฟังไปรับชมกันเลย แล้วก็ขอบคุณคุณ Moxsy มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง Twitch แล้วก็ YouTube ของเขาไว้ใน description เนาะโอเค นี่มาพูดถึงเรื่อง setup ก่อนแล้วกันนะครับพอพูดถึงเรื่องการฟาร์มก็ไม่พ้น Bunny เนาะ Bunny เนี่ยเป็นตัวฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ เราก็ เพิ่มขีดจำกัดเข้าไปโดยการเราใส่ใน component นะครับเนี่ย ที่มันบวกอย่างอันนี้บวก เปอร์เซ็นต์ drop ของโมดูลนะครับ แล้วก็ Kuiper ตัวที่ใช้อัพโมดูลนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ของ drop พวกของ consumable นะครับ พวกของฟาร์มของอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ EXP ของอาวุธนะครับ ก็คืออาวุธเราจะเวลไวขึ้น แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop ของโกงนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop ของ equipment drop rate นะครับสี่ส่วนมันก็จะมีส่วนเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่ผมก็ใส่เซตฟาร์มเต็มที่เลยแทบไม่ได้ใส่ของเลือดของอะไรเลยนะครับ ก็ตัวอาจจะนิ่มหน่อย แล้วก็ โมดูลนะครับของ Bunny หลักๆเลยก็คือนี่ครับ MP Collector กับเพิ่มระยะครับ อันนี้ผมใส่เพิ่มระยะเต็ม 2 อันเลย จริงๆมีแค่ 3 อันนี้แหละครับที่สำคัญนะในความรู้สึกผม อาจจะเป็น cooldown อ่ะ cooldown ด้วย 4 อันเนี่ย นะครับ4อันนี้ที่แบบว่าจะสำคัญหน่อย เพราะว่า Bunny ยิ่ง skill กว้างก็ยิ่งดีครับ ยิ่งได้เปรียบ แล้วก็ MP Collector เวลาฆ่ามอนเสร็จมันก็จะมีโอกาส 17%ที่จะ ฟื้น MP 12%นะครับก็ถือว่าเป็น mod ที่ดีเลย นอกนั้นอันอื่นก็ใส่ตามสะดวกของเราเลยครับ จะใส่เลือดใส่เพิ่มความแรงอะไร แล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณอยู่ในจังหวะเลเวลอะไร capacity ประมาณไหนเนาะ ทีนี้มาพูดถึงสถานที่นะครับ สถานที่ที่ดีที่สุดนะครับ จากที่เขาทดลองมานะ คือตรงนี้ครับ Echo Swamp แล้วก็มาวับนี่เลยครับ มาตรงนี้ครับนี่ Abandoned Refinery Unit นะครับ นี่เราก็วับมาตรงนี้เลยครับคือสำหรับถ้าใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ก็จะปรับเป็น private แบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเก็บแบบเป็นตี้อ่ะมันน่าจะไวกว่าครับ มันไวกว่าอยู่แล้ว ก่อนเริ่มมันก็มีนี่ให้ด้วยครับเนี่ยครับ มีกล่องให้เก็บด้วยเนาะ ว่าอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวลอง start mission ดู คือตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ดีก็จริงครับ แต่ว่า มันยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวผมจะมีที่ของมือใหม่ให้ด้วยอีกที่หนึ่งแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ลองเป็นที่ตรงนี้ไปก่อน Run ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนาทีหนึ่งครับถ้าเล่นเล่นดีๆหน่อยก็จะประมาณนาทีหนึ่ง ถ้าแบบว่าถ้าวิ่งนู่นนี่นั่นวิ่งมั่วนิดนึงก็อาจจะประมาณนาทีหน่อยๆครับเนี่ยครับถ้าเล่นดีๆก็ไม่ค่อยโดน damage ครับแต่นี่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะอันเนี้ยครับไม่ถึง1นาที ปกติแล้วมันจะได้ประมาณ 70,000ครับอันนี้ประมาณ 3-4 พันเลยแล้วแต่จังหวะแล้วแต่รอบครับเนี่ยของที่ได้ก็ไม่น้อย ที่สำคัญมันจะมีได้อันนี้นะครับไว้เป็นของ craft แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นของ craft เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะแล้วก็ของที่ drop นะครับจาก map ที่ฟาร์มที่ดีที่สุดนะครับนี่ครับ drop อันนี้ครับ Encrypt Neural Circuit นะครับเป็นหนึ่งในของ craft นะครับ craft ได้ทั้งตัวละครทั้ง craft อาวุธแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเลยนะแล้วก็อันนี้ครับเนี่ยครับ Thermal Metallic Foil นะครับอันนี้ก็เป็นของทำอาวุธน่าจะเป็นของทำตัวละครด้วยหรือเปล่า แต่คือ2อย่างเนี้ย drop ใน map ที่ฟาร์มที่ดีที่สุดด้วยครับนั่นหมายความว่า map นั้นคือเราจะได้ทั้งของได้ทั้งเงินได้ทั้ง เลเวลได้ทั้งอะไรได้ทุกอย่างเลยครับก็ถือว่าเป็น map ที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเอาว่าที่ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทีนี้มันจะมี อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยก็คือตรงนี้ครับ Sterililand นะครับแล้วก็มาตรงนี้ เราจะไปที่ map นี้เป็น Kuiper Mine นี่ครับ mission นี้เลยครับไม่ต้องทำเลยครับวิ่งอย่างเดียวครับและตรงนี้เราแทบจะไม่ตายเลยเพราะของ drop เยอะมาก พอฆ่ามันครบชุดนะครับครบเซตของมันเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาคุยตรงนี้ครับ ในกรณีที่เราทำแบบว่าเล่น mission replay ซ้ำๆนะครับ ตอนจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะเช็คของเพื่อจะย่อยหรือจะอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นผมใช้จังหวะประมาณนี้เนาะ จะไม่ใช้ตอนท้ายเพราะว่าตอนท้ายมันจะมีเวลา จำกัดที่เราจะกด Mission Replay ได้5นาทีแล้วก็วิ่งไปเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่งข้ามมอนไปเลยเดี๋ยวนะอันนี้ Energy หมด มาละ เนี่ยครับ วิ่งไปเลยครับ วิ่งวนจะวนแนวไหนก็ได้ครับวนแนวไหนแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเลยครับ เนี่ยของ drop แล้วก็วิ่งมาเก็บครับเลยแล้วก็วนเนี่ย พอ Energy มาแล้วก็วิ่งครับนี่ครับวนอยู่แค่นี้ จะวน ล็อกนี้ก็ได้ หรือจะวนล็อกนี้ก็ได้ไปวนตรงนี้มั่งก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า เนี่ยจะวนอย่างนี้ก็ได้ครับวนได้หมดเลยครับเนี่ยวิ่งวนไปเลยครับ5นาที มอนมันจะเกิดเรื่อยๆครับคือตรงนู้นน่ะมันมีบอส elite เกิดนะครับไอ้บอสตัวเลือดสีเหลือง มันก็เลยจะแบบว่า ของที่ drop มือก็เลยจะดีกว่า ตรงนี้ของ drop ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ drop เยอะอยู่แล้วก็EXP ก็ไม่แย่ครับเนี่ยครับของ drop เยอะจนแบบจนเก็บไม่ได้แล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย ของไม่เข้าตัวละเพราะว่าช่องเต็มแล้วครับ ของ drop เยอะมาก เนี่ยเราก็เล่นให้มันจบจนมัน fail เนี่ยครับfail ปุ๊บเดี๋ยวมาดู ผลลัพธ์กันสิ เนี่ยครับเกือบ300,000รอบนี้ถือว่า drop ดีครับปกติมันอยู่ประมาณ 250,000อะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงเนี่ยครับ ของ drop ก็เนี่ยเต็มคราบ เนี่ยครับเดี๋ยวได้นี้ด้วย เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าเรากด re ปุ๊บแล้วก็ไปยืนเช็คของหน้าแท่นประมาณนั้นก็ได้ครับ อย่างเหตุผลที่ผมบอกว่า map นี้มันง่ายกว่า map เมื่อกี้นะครับ ก็คือมันเอาตัวอะไรมาฟาร์มก็ได้ครับ ตัวที่มันวิ่งวิ่งได้นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยวาบี้ครับ ผมก็ใส่เพิ่มระยะเหมือนกันครับเนี่ยแล้วก็ใส่เลือดใส่อะไรนะครับ MP Collector ใส่เหมือนเดิมครับ ของก็จะประมาณนี้ไอ้ mod ก็จะประมาณนี้ครับ ทรงๆนะครับ ตัวไม่ได้ฟอร์มาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยไม่ใช่ตัวหลักประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะอันนี้ใส่ของ Bunny ด้วย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรด้วยเดี๋ยวผมลองฟาร์มให้ดู ไม่ได้เปลี่ยน reactor ด้วยนะ ก็คือ skill มันก็จะเบากว่าหน่อย ก็ลากไปเลยครับ ลากเนี่ยมอนก็เกิดวงนอกก็ลากไปครับเนี่ยมอนมันลงมาก็เนี่ยตายลงมาตายลงมาตาย เนี่ยครับ skill ก็เนี่ย แช่น้ำไป ปุ๊บแล้วก็วิ่งวนไปเลยครับ ง่ายๆสบายๆเนี่ยวิ่งวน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 ไป เนี่ยรอ cooldown ไม่มี cooldown ก็ใช้นี้ไปก่อน เนี่ยครับ ปุ๊บพอ cooldown skill C มาแล้วก็ต่อครับ แล้วก็วนต่อ แทบไม่ต้องยิงปืนเลยครับไม่ต้องยิงปืนเลยเดี๋ยว เฟน่าก็ทำได้นะครับ เฟน่ามันจะมี mod แดงอยู่ ที่ทำให้เวลาวิ่งแล้วมันจะติดพิษที่พื้นเนี่ยครับแล้วก็มาวิ่งวนเนี่ยครับแล้วมอนก็จะโดนพิษตาย แต่ของเวซ่าผมลองแล้วมัน damage มันไม่แรงครับ ไอ้ damage ดอทเวซ่ามันไม่แรง ผมก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่คืออย่างวาบี้กับเฟน่าเนี่ย ผมปั๊มเลเวลแบบนี้ครับ คือสบายมาก โคตรสบายทีนี้มาลองดูของเฟรน่าบ้างนะครับ อย่าง mod ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับสำคัญที่ mod นี้ครับ ก็คือใส่แล้วมันจะวิ่ง แล้ว skill C มันจะติดเป็นพิษบนพื้นครับเนี่ยแล้วก็วิ่งวนไปแค่นั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ลด cooldown แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเลย จะใส่เป็นเพิ่มระยะเวลาของ skill ก็ได้ครับ คือ mod ไม่ต้องใส่เยอะตามนี้ก็ได้นะครับ จริง mod ง่ายๆก็ได้แต่ว่าสำคัญเนี่ยคือ skill อันนี้ คือมันหาไม่ยากหรอกครับ ลองไปดูใน codex เอา drop ในหลาย map อยู่หลายๆท่านก็อาจจะมีติดตัวมา บ้างแล้วก็ได้นะครับ ยังไงลองเช็คดูถ้าไม่มีก็ไปลองหา drop มา ก็จะช่วยให้ฟาร์มตัวนี้ได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับ ลองดู ปุ๊บแล้วก็กด skill C ครับ แล้วก็วิ่งเลยครับ ไข่ทิ้งไว้เลยครับเนี่ยครับมันก็ลงมาโดนพิษเราเรื่อยๆครับ จะกด E ด้วยก็ได้ครับ เพิ่มเกราะแล้วก็วิ่งไปครับ <laughs> เนี่ยครับ มอนวิ่งลงมาตายพอถึงเวลาปุ๊บ C มาแล้วก็กดต่อนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับวิ่งวนอย่างเดียว จะยิงปืนบ้างก็ได้ครับ แก้เบื่อ ประมาณนี้ก็วิ่งวนไปครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่มผลของระยะเวลาก็ ไอตัว skill C มันก็จะอยู่นานหน่อยครับ ตัว buff ที่ว่าทำให้ วิ่งแล้วมันติดพิษนี่ไงครับ นี่ครับ วิ่งวนไปเลยครับ แทบไม่ต้องกด skill อื่นเลยครับ วิ่งเฉียดๆมาหน่อยก็ได้ โดนยิงเลือดลดแล้วก็เก็บเลือดครับแค่นี้เองนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์สถานที่ฟาร์มเนาะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ